นี่บรรยากาศการแข่งขันเรือยาวสนามบ้านเขมราฐสนามเขมราฐครับน้องๆฟังสปป.ลาวเพิ่นมาเชียร์เรือครับ ถามมาฟังนั่นกะ คนงามเพิ่นกะแต่งตัวแหน่จักหน่อยนะครับเพิ่นกะแต่งตัวแล้วก็แม่เชียร์เรือมาเชีย่ร์เรือลำใดคะ
ให้งามแน อัน
สิงห์บ้านทา
ทิพย์มีไส้สิงบันทา
อันนั้นก็ สิงห์บ้านทา
สิงบ้านทา
ผู้บ่าวอยู่หันบ้านเถอะ
ผู้บ่าวน้อย
เสียหมู
เสียเบิด
มาเชียร์หมู
เสียเบิร์ดทุกคน
เสียเบิด เสียเบิดเฮือได้ชนะกะเชียงขนาด
มาเชียร์เบิด นี่ เชียร์เฮือลำนั่น
สาวหน่อยคำแพง
น้องหลามาเชียร์ลำไหนลูกมาเชียร์เรือลำไหนคะ
สาวหน่อยกำแพง
ฮะ
สาวหน่อยกำแพง
สาวหน่อยคำแพงมากับเอื้อยบ่เอื้อยบ่
แม่นอา
สาว อา
มากับแม่เนาะ ครับ
อุ้ยประท่านน่ะมีลูกมีผัวด้วย
อ๋อบ่ได้ว่าแม่บ่บังหันว่าหยังก็มากับเอื้อย
อา
อ๋อโอ้ยผมหูหนวกว่ามากับแม่ นี่ครับสนามเขมราฐครับ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีวันที่12เดือนตุลาคม2567นะครับ บรรยากาศพี่น้องครับเรือกะโอ้ยแต่ละเที่ยวกว่าสิได้แข่งครับโดน ผมก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านในเบิ่งครับบรรยากาศสนามเขมราฐ12ตุลาคม2567ครับ